โดนวางยาหรือแก้ปัญหาไม่ถูกจุดกันแน่ โดนโชคมาหมื่นสอง แลกอีกหมื่นสอง ยังไม่จบอีก เอาวันนี้เราจะมาดูว่าเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาเป็นเพราะอะไร มาถอดเลย เก็บสาย เอ บี เอส ก่อนเพราะสาย เอ บี เอส แพง เสร็จแล้วถอดโชคได้เลย กันโคลง มีแค่สองตัว น็อตบนสามตัวหนึ่งสองสามล่วงไปแล้วครับอ่ะดูข้างล่าง น็อตออกมาแล้วนะครับ เราประเมินงานว่าลูกปืนลูกปืนเบ้าโชคนะครับอ่ะเดี๋ยวถอดโชคเลย นี่ไงลูกปืนตัวนี้ไง ตัวนี้ลูกปืนตัวที่มันดิ้นได้ตัวที่มันดังนะครับ อ่ะเราจะเปลี่ยนตัวนี้ดูนี่ เหมือนกันเดะ แล้วมันจะดังได้ยังไง ใส่ของใหม่เข้าไป ประกอบ อ่ะเราจะประกอบเข้าเลย โอเค เสร็จแล้วสาย เอ บี เอส สำคัญ เบอร์สิบ เอ บี เอส แค่ตึงมือครับ อย่าใช้ปอนนะครับเดี๋ยวขาด เบอร์สิบสองล็อกสาย ล็อกสายเบรกกับสาย เอ บี เอส แค่ตึงมือเบอร์สิบเบอร์สิบสอง ข้างล่างจบเหลือข้างบน อัดแน่นนิดนึง ไม่ต้องปอนครับ โอเคประมาณนี้จบ น็อตหนึ่งสอง สามข้างบนสามข้างล่างสาม แล้วขัน เอ บี เอส แล้วขันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดน็อตแปดตัว จบครับเดี๋ยวใส่ล้อ เอาไปลอง โอเคจบเอาไปเทส เปลี่ยนมาเยอะแยะยังไม่จบเปลี่ยนลูกปืนโชคอย่างเดียวพันสอง จบเลย